ยศาสตร์
<laughs> Perfect shot perfect shot
สวัสดีครับสวัสดีครับจำได้น้องน้องพอส ศึก
ได้ไหม
เทพชนเทพ
<chuckles> อ่าพี่
อุ้ยเอาดีน้องนิดา
ไอพี่ผมตั้งชื่อทีมผิดเปลี่ยนชื่อ
กัดไม่ยอมเปิดกล้องผมปิดด้วยได้ไหมอะพี่ผมอยากปิดอ่ะ
ได้ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับขอบคุณของขวัญนะครับ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ผมกากแน่เลยว่ะ
ได้ครับพี่ อ่า ได้แล้วครับหนึ่งกำลังเขียนกำลังเขียนชื่อทีมพี่
เฟดนอนไหมนอน
อยากมิ้มอ่ะพี่อยากปิดกล้องอ่ะ
ผมแม่งสะกดไม่เป็นด้วย
ไม่ได้ โห ทำไม
ไอ้แป๊บนึงมึงปิดมาแป๊บนึงเดี๋ยวกูเอาเรียงตัวเลย
ไม่
เดี๋ยว
โหสุดลาเซอร์
ไอ้โอม
อ่า
อะไรนะพี่
มาแล้ว
โอเค โอเค
โอเค
เออ
ครับ
โอเค
อืม
อืม อืม
อ่า อ่าเปิดให้ยิงกันอ่าแล้วปีน
อืม
อ่าแล้วปีนปีนปีนห้ามไหมพี่ปีนห้ามไหม
อืม
อ่าโอเคโอเค อืม อ่า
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 แล้วถามถามก่อนครับ ถามก่อนไอ้บ้านเบิร์นเข้าได้ไหม โอ้ห้ามเข้าโอเค
โอเคโอเค
ได้
ครับเอ้ยนี่แหละจำจำเป็นไหมที่แบบวงบีบอะไรเงี้ยเข้าได้ ในสถานการณ์
ชั้นสองชั้นสองไม่
แต่ไม่แต่ไม่ปีนไม่ไม่ปีนน่าเกลียดดีกว่า ไม่ปีนน่าเกลียด โอเค
อ๋อผม ผมขึ้นเทรดอะไรวะผมลงก่อน
ครับผมครับผมพร้อมนะครับ เข้าใจครับ
ไก่ใจเขาว่าไก่ใจเป็นแคมปัสอ่ะขนมของแถมอ่ะ
ผมเป็นตัวแถมแคมปัส เดี๋ยวผมก็เอาแคมปัสให้คืนหรอก เดี๋ยวโดนแหละ
เออ <chuckles> พี่นาย พี่นาย
ฟังนะ ฟังนะ ฟังคำคมผมนะ ไม่สดอย่าเสี่ยงทางเบี่ยงมันเยอะ
อื
กูเล็งกูเล็งตัวกูอมตัวแรกเลย
เดินไปเก้าสิบองศา
ไอพ่อค้าไอพ่อค้าขายผักอ่ะเฮ้ย
ไม่
ไอ้ไม่มีปากมีเสียง
ฝั่งนู้นใครก็ได้จริงๆแล้วอ่ะมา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 
มาเลยมาเลยมาเลย
มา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 
เออไปรีบแข่งรีบนอนด้วย
พี่ก็เสียงเสียงใน YouTube พี่ไม่ขึ้นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพูดอะไร
มาดิมานายมานายมา
เฮ้ยเฮ้ยพูดอะไร
แม่งเอ้ย
เสียงไมค์พี่อ่ะแอปแดงไม่ขึ้นนะพี่
แอปแดงพี่แอปแดงแอปแดงไม่ติด
จบรีบนอนด้วย มีแต่ไก่ครับไปอิมจอกสุดใน
พี่รีบปิดดูพี่เดี๋ยวตอนเล่นปิด
น้อง
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวปิดของขวัญปิดเสียงของขวัญเลยนะขอบคุณนะครับ แข่งสามในห้าครับ
อย่าให้
พี่ไปทำอะไรไหน
หยอกเล่นมีไม่ถึงโอ้โห
ไปไหน
ใจทั้งใจ
โอ้โห
ไหนไหนขอขอดูในในแอปหน่อย
ได้ครับสกอร์เท่าไหร่เหรอพี่ยังไม่เหลือครับพี่
ซอบอกชนะมีอัดฉีด
ดูตั้งค่าหน่อยพี่
ได้ ได้เลย
แล้วก็ stream stream พี่ไอ้ตรงผลลัพธ์หลงเรืออะไรสักอย่างอ่ะลองติ๊กติ๊กเอออันเนี้ยอันเนี้ยอันแรกอ่ะอันการ stream อ่ะพี่ต้องพี่ต้องติ๊ก track เสียงอ่ะพี่ให้ครบทุกอันอ่ะ
หมี
พี่เปิดไว้กี่เสียงอ่ะใช่พี่ต้องลงขึ้นใหม่